สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาวเครื่องบินบังคับทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีทุกคนที่คลิกเข้ามาชมคลิปผมด้วยนะครับ มีคนขอมาครับว่าสอนเล่นฮอบังคับวิทยุหน่อยนะครับ อันนี้ต้องขอเกริ่นก่อนนะว่าผมเนี่ยเล่นฮอได้ไม่ค่อยเก่งเลยนะครับ ผมเนี่ยเป็นสายเดินทางนะครับ ก็คือพอจะ hop ได้ พอจะบินเดินทางได้บ้างประมาณนั้นนะครับ เอาแบบ basic basic นะ แบบเดินทางได้อะไรได้ ขึ้นได้ลงได้ประมาณนั้นพอนะ โอเคเนาะ อ่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในโปรแกรมของPhoenix Simulator นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเลือกกันเลย อ่ะโอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในโปรแกรมของ Phoenix Simulator นะครับ เดี๋ยวผมขอเลือกฮอก่อนแล้วกันนะครับว่าจะเอาฮอลำไหนดีที่แบบบินง่ายๆหน่อยนะครับ <laughs> ต้องเข้าใจนะ ผมก็ไม่ได้เล่นเก่งกาจอะไรนะครับ มาลำนี้แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับสายเดินทางนะ ถ้าเป็นสาย 3D คลิปนี้ผิดหวังแน่นอนนะครับ ไม่มีหรอก 3D นะครับ เล่นไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดรีโมทไปด้วยเลยนะครับ controller โอเค รีโมทอยู่นี่นะครับ มา เดี๋ยวอันดับแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนว่าอะไรมันคืออะไรนะครับ อันดับแรกเนี่ย อันนี้คือเร่งเครื่องเบาเครื่อง อันนี้น่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะ โอเค หลังจากนั้นนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือหางนะครับ อันนี้ก็คือจะปัดหางไปด้านซ้าย อันนี้ปัดหางไปด้านขวานะครับ ส่วนตรงนี้นะครับคือถ้าเปรียบเทียบกับเครื่องบินเนี่ยก็คล้ายๆกับ aileron นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือ down ของเครื่องบินบังคับนะครับ หรือว่าเดินหน้าของฮอนะครับ ถ้ามาตรงนี้ก็จะเป็นถอยหลังของฮอนะครับ หรือว่า up ของเครื่องบินบังคับนั่นเองนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยการเล่นฮอบังคับวิทยุนะ ถ้าใครเล่นฮอเป็นเนี่ยจะรู้ว่าฮอเนี่ยก็ไม่ได้ต่างจากเครื่องบินสักเท่าไหร่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยแล้วกันตั้งแต่การยกตัวก่อนเลยนะครับ มาโอเคนะครับ ตอนนี้ฮอเราก็เริ่มสตาร์ทละแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปัดหางก่อนนะโอเคนะครับ ทีนี้นะครับผมจะให้สังเกตก่อนเลยครับว่าเวลาเราจะเล่นฮอเนี่ยเราสังเกตที่อะไรนะครับ ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเขาสังเกตที่อะไรนะ แต่ผมเนี่ยจะสังเกตที่ blade นะครับ หรือว่าใบพัดของฮอนะครับ เดี๋ยวผมจะตีเส้นไว้ให้ดูครับว่าเส้นเนี่ยผมจะมองยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้คุณสังเกตเส้นของ blade ตรงนี้ดีๆนะครับ วิธีการแก้ของผมเนี่ยคือถ้าสมมุติว่า blade มันตกไปทางด้านใดด้านหนึ่งนะครับ สมมุติว่า blade เนี่ยมันเอียงไปด้านขวานะครับ เราก็ตบกลับมาด้านซ้ายนะครับมันเหมือนกับการตบจานอะนึกภาพออกไหมเหมือนกับจานมันวางอยู่นะครับแล้วก็จานมันเอียงไปทางไหนเนี่ยเราก็ตบให้มันเสมอกันสมมุติว่ามันเอียงไปด้านซ้ายเราก็ตบมาทางขวาหน่อยถ้าเอียงมาด้านขวาเราก็ตบด้านซ้ายถ้าเอียงมาด้านหน้าเราก็ตบมาด้านหลังหน่อยประมาณนั้นครับเหมือนเป็นการรักษาจานให้มันคงที่นะครับอันนี้คือเคล็ดลับง่ายๆในการฝึกเล่นฮอของผมนะครับผมจะใช้วิธีเนี้ยมันฝึกง่ายดีนะครับต่อไปก็จะเป็นการยกตัวแล้วนะครับผมจะบอกว่าบางคนที่เพิ่งเริ่มเล่นฮอใหม่ๆนะถ้าไปเล่นกับฮอจริงเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าเวลาขึ้นเนี่ย มันต้องค่อยๆขึ้นแบบนี้ถูกปะ เห็นไหม มันต้องค่อยๆขึ้นแบบเนี้ย แล้วมันจะแบบ แถ คือถ้าเป็นของจริงเนี่ยคือมันแถไปแล้วนะนึกภาพออกปะพอเราค่อยๆขึ้นแบบเนี้ยมันจะรู้สึกแบบเฮ้ย มันแถเว้ยแล้วเราจะไม่ค่อยมั่นใจมันนะครับมันก็เลยทำให้เราแบบต้องเด้งเด้งดึงดึงอยู่เงี้ยนึกภาพออกปะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยการเล่นฮอเนี่ยมันยากนะครับวิธีแก้ของผมนะครับผมก็จะ take ตัวขึ้นไปเลยนะครับก็คือดัน stick รีโมทเนี่ยให้ได้ประมาณ 60% นะครับ 60% ก็คือเลยครึ่งมานิดนึงนะครับ ดูนะครับ1 2 3 ปืด take มันขึ้นมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราปรับแต่งเลยนี่ครับ สมมติว่าฮอมันเอียงไปทางไหนนะครับเราก็ปรับแต่งให้มันอยู่กับที่นิ่งๆนะฮะ เหมือนที่ผมบอกไว้อะว่ามันเหมือนกับจานใบหนึ่งนะครับที่มันเอียงอะ คุณก็แค่ปรับจานให้มันแบบ ไม่เอียงมากนะครับเนี่ยมาดูใกล้ๆนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับในการเอียงฮอนะครับ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของหางฮอก็เช่นกันนะครับมันเอียงไปทางไหนคุณก็แต่งเอานะครับซ้ายขวาขวาซ้ายประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวทีนี้นะครับเรามาดูในเรื่องของการบินเดินทางกันบ้างนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเครื่องบินนะครับอาจจะรู้สึกว่ามันจะเดินทางยากหน่อยนะครับแต่สำหรับคนที่เคยเล่นเครื่องบินบังคับมาแล้วนะครับก็ จะบอกว่ามันเดินทางเหมือนกับเครื่องบินบังคับเลยนะครับไอการเอียงซ้ายเอียงขวาเนี่ยมันก็เหมือนกับ aileron ที่ผมบอกไว้นะครับไอการ เดินหน้าถอยหลังเนี่ยมันก็เหมือนกับ up และ down นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับสมมติว่าคุณ take ตัวขึ้นมาเนี่ย คุณดูแบบนี้เลย up down เอียงซ้ายเอียงขวาแต่เวลาไปเนี่ยขอให้ปัดหางไปด้วยนะครับ นึกภาพออกเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเล่นแบบเครื่องบินบังคับให้ดูเลยนะครับ อ่ะเริ่มจากการเดินหน้าก่อนเพื่อให้มันเดินทางก่อนพอเดินทางได้แล้วนะครับนี่เล่นให้เหมือนเครื่องบินเลย เห็นไหม เอียงไปด้วย up ไปด้วยแล้วก็เลี้ยว aileron ไปด้วยนะครับเห็นไหม เหมือนเครื่องบินไหม นี่ครับ เหมือนเครื่องบินทุกอย่างเลยเห็นไหม นี่ เพียงแต่ว่ามีหางเพิ่มเข้ามาเท่านั้นเองนะครับ สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเฮลิคอปเตอร์บังคับวิทยุมาก่อนนะครับผมจะบอกว่าถ้าคุณมีโปรแกรม Phoenix Simulator นะ คุณก็ไปที่ตรงนี้เลยครับ ตรงโมเดลตรงนี้นะครับแล้วคุณก็ไปที่คำว่า edit นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะมาปรับ speed ฮอกันนะครับตรงเนี้ย เราก็ปรับ gain มาที่ระดับต่ำสุดเลยนะครับมันก็จะมีขาสกีที่เป็นขาปิงปองมาให้นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นขาสำหรับใช้ฝึกเล่นฮอนะครับก็กดตกลงได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เริ่มเลยนะครับ คุณจำได้ไหมที่ผมบอกคุณว่าสังเกตใบพัดฮอนะครับหรือว่า blade นะครับให้มันเหมือนจานใบหนึ่งนะครับที่มันแขวนอยู่นะครับเรามีหน้าที่ตบเท่านั้นนะครับถ้าเอียงซ้ายให้ตบขวา ถ้าเดินหน้าให้ตบหลังนะครับใช้การตบเอาเท่านั้นนะครับคุณอย่าไปตบแบบนี้นะ ตบแบบนี้เนี่ยฮอร่วงนะครับ ก็ที่สำคัญเนี่ยคือการฝึกน้ำหนักมือของเรานะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นฮอมาก่อนนะครับ ก็ถ้าเราพร้อมแล้วนะครับเริ่มได้เลยครับ อย่าลืมว่า take ก่อนเลยประมาณ 60% ของรีโมทก่อนก็ได้นะครับ take ขึ้นไปเลยครับ พอ take ขึ้นมาแล้วนะครับทีนี้ฮอมันไปยังไงเลี้ยงเลยครับ นี่ครับ เลี้ยงให้มันอยู่นิ่งที่สุดนะครับ ฝึกโดยให้หางฮอชี้เข้าหาตัวเสมอนะครับ เพราะว่าถ้ามันอยู่ในระดับอื่นแบบนี้สมมุตินะ ถ้ามันอยู่แบบเนี้ย คุณอาจจะหลงนะครับเนี่ยถ้ามันอยู่แบบเนี้ยถ้าคนไม่เคยเล่นเลยเนี่ยเขาจะหลงนะครับ นึกภาพออกเนาะ นี่ฮะ ถ้าคุณไม่เอาหางเข้าตัวเนี่ยโอกาสหลงมีสูงมากๆนะครับบอกเลย นี่ครับ เราก็แค่ฮอปให้มันอยู่กับที่เฉยๆนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเคยเล่นนะฮะ เนี่ย คุณจะเห็นว่ามันก็ไม่ได้ควบคุมยากอะไรนะครับ ถ้ามันถอยหลังมาแล้วก็ดันหน้าหน่อยถ้ามันดันหน้ามาเราก็ถอยหลังหน่อยถ้ามันเอียงทางซ้ายเราก็มาทางขวาหน่อยนะครับแต่ที่สำคัญคือพยายามให้หางฮอนะครับ อยู่ระดับนี้เสมอนะครับให้มันอยู่ด้านหน้าเราแบบนี้เสมอนะครับ นี่ครับ คือถ้าคุณฝึกแบบ nose in อย่างนี้เขาเรียกว่า nose in นะครับก็คือการหันหัวฮอเนี่ยเข้าหาคุณนะครับตรงนี้เนี่ยคุณจะบังคับยากเลยนะเพราะว่ามันจะกลับตาลปัตรกันหมดเลยนะครับ มันจะหลงเอานะฮะก็ฝึกแบบนี้ไปก่อนนะครับนี่ ฝึกโดยให้หางฮอชี้เข้าหาตัวเสมอนะครับ ในส่วนของการบินเดินทางสำหรับฮอแค่คุณแตะสติ๊กนะครับดันหน้านิดเดียวเท่านั้นก็พอแล้วนะครับคุณไม่ต้องไปแตะจนแบบสุดแบบนี้นะครับ แตะแค่นิดเดียวพอนะครับให้ฮอมันพอที่ว่าจะเดินทางไปข้างหน้าได้เท่านั้นนะครับ สมมติ ชูดฮอขึ้นมาก่อนเลยนะครับชูดขึ้นมาก่อนปืด พอชูดขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับเราเดินหน้านิดนึงแต่งนิดเดียวฮะนิดเดียว ทีเนี้ยพอมันเดินหน้าเสร็จปุ๊บคุณสังเกตอาการเลยนะครับ ว่าฮอของคุณเนี่ยมันอยู่ยังไงนะครับคุณก็เริ่มแต่งได้เลยนะครับ ในขณะที่ฮอเดินทางนะครับผมจะบอกคุณว่าคุณพยายามดูด้วยนะว่า เบสของคุณหรือว่าใบพัดของคุณเนี่ยมันเอียงไปทางไหนนะครับ นี่ฮะ ค่อยๆดูใจเย็นๆนะครับ แต่มุมนี้ใน simulator เนี่ยแสงมันน้อยไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมจะมาตรงที่แสงมันเยอะๆหน่อยแล้วกันนะครับแป๊บนึงนะโอเค ตรงนี้น่าจะมีแสงเยอะแล้วนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาลองบินเดินทางกันตรงนี้ดูนะครับเดี๋ยวจะบินเดินทางกันแบบช้าๆเลยนะครับ อันดับแรกเริ่มจากการปัดหางก่อนนะฮะ แล้วก็ตั้งฮอให้ตรงนะครับแล้วก็ค่อยๆบินเดินทางเลยนะครับ แรกๆอาจจะต้องเดินทางเป็นวงกลมก่อนนะครับ นี่นะ ใจเย็นๆนะครับเล่นเครื่องบินบังคับเนี่ยมันมีความสุขจะตายไปนะครับ อย่าไปเร่งรีบมันนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ค่อยๆสังเกตอาการมันทีละนิดทีละนิดนะฮะ มันเอียงทางไหนก็แก้ทางนั้นนะครับแค่นั้นเอง คุณสังเกตสติ๊กวิทยุผมไหม ผมแทบจะไม่ค่อยกระดิกมันมากเลยเห็นปะ เพราะว่าถ้าเรากระดิกมันมากเมื่อไหร่นะมันจะเซเนี่ยเห็นนะ เห็นไหม บางคนนี่แบบกันแบบเนี้ยนะฮะมันจะเซมันจะแบบงงนะฮะว่าเอ้ยมันจะไปทางไหนดีนะฮะ เอาง่ายๆคือว่าน้ำหนักของการจับรีโมทเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับในการ เล่นฮอบังคับวิทยุนะฮะ นี่ครับ จริงๆแล้วบินในซิมอย่างเดียวก็มีความสุขแล้วนะฮะสำหรับคนที่รักฮอบังคับวิทยุนะครับ ยังไงก็ลองไปฝึกดูนะครับ เดี๋ยวผมจะวนให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะแล้วผมจะลงจอดนะครับแล้วเดี๋ยวจะไปขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือการ ฝึกในการเบรกฮอนะครับเพราะว่าการเบรกเนี่ยแบบเนี้ยอันนี้เขาเรียกว่าการเบรกนะครับการเบรกเนี่ยค่อนข้างสำคัญเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนฮอเปลี่ยนลำใหม่แล้วกันนะครับเพราะว่า ไอฮอตัวนี้มันเป็น 3D ที่ ค่อนข้างโดดนะครับมันจะควบคุมยากนิดนึงนะฮะ โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนฮอแป๊บหนึ่งนะครับเป็นฮอ 3D แล้วกันนะครับมันจะได้ไม่ไหลนะครับ ก็จะมาพูดในเรื่องของการเบรกนะครับสมมุติว่าบางคนบินเดินทางแล้วนะครับเบรกไม่ถูกนะครับเดี๋ยวดูวิทยุไปด้วยนะ สมมุติว่าบินขึ้นมานะครับเราอยากบินเดินหน้าแบบนี้นะครับ เวลาจะเบรกนะครับเราก็ ดันถอยหลังไว้นะครับมันก็จะเบรกแล้วนะครับตรงนี้เราใช้ค่อนข้างบ่อยนะสมมุติว่าเวลาเราบินเดินหน้าไปเนี่ย แล้วเราจะบินกลับมานะครับแรกๆอาจจะต้องถอยหลังกลับมาแบบนี้นะครับเวลาเบรกเนี่ยเราก็พยายามดันหน้าไว้นะครับพอถึงจุดที่เราจะเบรกเนี่ยเราก็ดันหน้าให้มันสุดๆเลยเห็นปะ นี่ครับ มันก็จะเบรกแล้วเราก็จะ hop ได้แล้วนะครับ เห็นไหม เอาใหม่นะครับบินเดินหน้าใหม่โอเค ทีนี้ผมจะถอยหลังลงจากตรงนี้เลยนะครับถอยหลังลงมา นี่ครับ เวลาถอยหลังมาก็อย่าลืมเลี้ยง aileron ให้มันตรงๆนะครับ โอเคทีนี้ มาถึงจุดที่เราจะเบรกละเราก็ดันหน้าไว้นะครับมันก็จะเบรกให้เราแล้วเห็นปะนี่เห็นนะ ง่ายไหม นี่ครับวิธีการเบรกฮอนะครับ นี่ พวกฮอ 3D เนี่ยเราก็ต้องบินให้มันแบบเนียนๆหน่อยนะครับเพราะว่าฮอ 3D เนี่ยมันค่อนข้างที่จะไวนะครับ นี่ประมาณนี้เลย นี่ครับ บินเดินทางง่ายๆนะครับ เวลาเลี้ยวหรือว่าตีโค้งก็เหมือนเดิมนะครับสังเกตวิทยุนะ เห็นไหมเวลาตีโค้งเนี่ยก็ให้ดันอัพไว้นิดนึงนะครับหรือว่ากดถอยหลังไว้ด้วยนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเราไม่ดันอัพเนี่ยเวลาเราเอียงอ่ะมันจะตกระดับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะอันนี้คือผมแบบไม่ได้อัพนะมันจะตกระดับเห็นป่ะเนี่ย นะ ถ้าเราไม่อัพเนี่ยมันจะตกระดับของมันนะครับมันจะรักษาระดับไม่ค่อยได้นะครับ อ่ะ ต้องมาแต่งใหม่นะครับเมื่อกี้มันจะร่วงเห็นไหม คือถ้าเราไม่อัพเนี่ยเสร็จเลยนะครับตอนเอียงนะครับ เอียงอัพนิดนึงนะครับอัพให้มันรักษาระดับนิดนึงนะครับ แล้วเราก็แต่งให้มันตรงๆนะครับนี่ วิธีการบินก็เหมือนเดิมนะครับค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆนะครับเวลาเลี้ยวก็เอียง aileron ไว้ดัน up ไว้แล้วก็ปัดหางไว้นะครับนี่ วิธีการมันก็ง่ายๆแค่นี้เองครับในการบินเฮลิคอปเตอร์บังคับวิทยุนะฮะ เห็นปะ มันก็ไม่ได้มีอะไรยากนะครับ นี่ บินไปเลยครับจะบินเป็นเลข8จะบินเป็นอะไรก็บินไปเถอะครับ นี่ ทีนี้นะครับถ้าใครอยากเล่น 3D นะผมจะบอกว่าลองไปดูคลิปคนที่เขาสอนเล่น 3D นะครับเพราะผมเองเนี่ย เล่น 3D ไม่เป็นเลยนะครับ เนี่ยตีลังกากลับหัวได้ก็ถือว่าโอเคแล้วสำหรับผมนะฮะ เต็มที่แล้ว <laughs> อย่างอื่นทำไม่ได้แน่นอนนะครับ ยังไงก็ลองไปฝึกกันดูนะครับในการเล่นเฮลิคอปเตอร์บังคับวิทยุนะครับ เดี๋ยวถ้าผมเก่งเมื่อไหร่อ่ะเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการเล่น 3D ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะดูดิ เห็นปะถ้าเล่น 3D เนี่ยแค่ตีลังกานี่ผมก็จะไม่รอดแล้วดู โอ้อย่าพอนะครับ ตกมาเดี๋ยวจะอายเขานะฮะ อ่ะโอเคนะครับสำหรับการเล่นฮอบังคับวิทยุก็ประมาณนี้นะครับ อ๋อเดี๋ยวผมขอติดเรื่องของเครื่องบิน 3D ไปหน่อยนึงดิเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมขอลงก่อน โอเคเรียบร้อยนะฮะ ทีเนี้ย จะบอกว่าสำหรับคนที่จะเล่นเครื่องบิน 3D แบบ hover นะครับหรือว่าบินแบบ hop อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูสักอันหนึ่งแล้วกันเนาะ จะบอกว่าพวกเครื่องบิน hop เนี่ยมันจะมีจังหวะขึ้น hop นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิด idle แป๊บหนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวคุณมาดูจังหวะขึ้น hop นะผมจะบอกว่าเวลาเครื่องบินบังคับเนี่ยมันจะมีจังหวะขึ้น hop อยู่นะครับผมไม่รู้ว่าคนอื่นใช้เทคนิคไหนนะแต่ผมจะใช้เทคนิคนี้นะครับก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอะใช้การตบวิทยุเอานะครับแบบนี้ครับดูนะบึบเนี่ยดูนะมันจะไวมากเลยนึบ บึบบึบ นี่ครับ ผมจะตบแบบนี้นะครับเพื่อให้เราดัน up พร้อมกับเรา เร่งเครื่องและเบาเครื่องในเวลาเดียวกันนะครับตบแบบนี้ครับบึบ บึบบึบ มันจะเร็วนิดนึงนะครับเวลาขึ้น hop นะ ลองดูนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะครับจังหวะขึ้น hop นะครับเร่งเครื่องขึ้นไปครับ ตบครับ แล้วเลี้ยงเลยนะครับ นี่จังหวะขึ้น hop ก็ประมาณนี้นะฮะ ง่ายๆเห็นไหม เพียงแต่ว่าไอ้จังหวะที่เราขึ้น hop เนี่ยมันจะมีจังหวะอยู่ก็คือตอนที่เราตบตรงนั้นเองนะครับทีนี้นะครับสมมติว่าเราบินมาจากที่อื่น เดี๋ยวรอตั้งลำแป๊บหนึ่งนะ ถ้าเราบินตั้งลำมาจากที่อื่นเนี่ยเราก็เบาเครื่องนิดนึงก็ได้ครับเพื่อให้มัน hop ง่ายขึ้นนะฮะ พอถึงเวลาขึ้น hop เนี่ยตบวิทยุเลย1 2 3ตบครับ เราเลี้ยงเลยนะฮะ เห็นไหม มันก็จะเลี้ยงง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่าที่มันเลี้ยงได้กากขนาดนี้คือฝีมือนะครับ <laughs> พอดีฝีมือยังกากอยู่นะครับก็เลย เลี้ยงยากนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้คือจังหวะของการขึ้นฮอปของเครื่องบินบังคับนะครับ ยังไงก็ลองไปนั่งตบดูนะครับนี่พอขึ้นฮอปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันตั้งลำได้เราก็จะเลี้ยงได้ง่ายขึ้นนะฮะ นี่ครับ ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วด้วยนะครับมันก็ไม่ค่อยชินมือเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการฮอปเครื่องบินนะครับพอแล้วเนาะ โอเคเดี๋ยวตกมาจะอายเขานะ <laughs> โอเคเนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นเครื่องบินบังคับวิทยุนะครับ ก็หวังว่าคงจะได้ความรู้กันไปนะครับไม่รู้ว่าวันนี้ขาด ตกบกพร่องตรงไหนนะครับถ้าขาดตรงไหนก็ ลองเม้นมานะครับแล้วเดี๋ยวจะมา หาข้อมูลให้นะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้บินเก่งกาจอะไรหรอกนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่คลิกเข้ามาชมคลิปผมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ